สำหรับวันนี้ทางตำรวจนครบาลมีการแถลงข่าวความคืบหน้ากรณีของคนที่ใช้ชื่อว่าหมอป๊อป
ครับครับ
นะฮะ ไปฉีดนะครับคอลลาเจนให้กับ คุณกระแตหรือว่านางสาวอาทิตยาเอี่ยมใหญ่นะครับจนเป็นข่าวเป็นคราวก็คือเธอไม่ได้สตินะครับเพราะว่าขาดออกซิเจนไปวันนี้มีการแถลงข่าวเพราะว่าเมื่อคืนนี้ทางด้านของหมอป๊อปหรือว่านายธนัทณัฐวีระกุลอายุ ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยนะครับก็มามอบตัว วันนี้มาแถลงข่าวแล้วก็กราบแทบเท้าของคุณพ่อคุณแม่ของผู้ป่วยด้วยคือคุณกระแตที่นั่งอยู่ด้วยนะครับแล้วก็กล่าวขอโทษแล้วก็บอกรู้สึกเสียใจที่ ที่เป็นแบบนี้นะฮะนี่นะฮะ คุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ด้วยนะครับแล้วนายธนัทบอกว่าตัวเองเนี่ยฉีดสารฟิลเลอร์และสารกลูตาไทโอนนะครับให้กับ น้องกระแตและเคยฉีดให้กับพริตตี้มาแล้วประมาณ ยี่สิบ คนตัวเองก็เคยลองฉีดที่จมูกก็ไม่เป็นอะไร
อืม
นะฮะแล้วตอนที่ฉีดให้กระแตนั้นก็หลังจากนั้นอีกสักพักก็เกิดอาการช็อกเกร็งลองฟังเสียงของผู้ต้องหารายนี้ดูก่อนเดี๋ยวมาเพิ่มเติมกันนะครับ
ก็ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เขามาเนี่ยเขาจะหิ้วยามาไม่ทราบว่ามาจากอินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คือเรามีหน้าที่คือฉีดยาให้เขา
เราคิดค่าบริการยังไงครับ
ก็เป็นพวกกูต้าก็อยู่ที่ครั้งละสองร้อยบาทเนี่ยครับ
ที่แล้วมาเคยมีคนเกิดเคสอย่างเงี้ยได้รับบาดเจ็บไหม
ไม่เคยมีนี่ครับ
แล้วเราอยากฝากเตือนอะไรคนที่คิดจะทำอย่างนี้บ้างครับ
ก็ฝากบอกทุกคนไม่ว่าคนที่อยากจะฉีดหรือว่าคนที่กำลังฉีดอยู่ก็คือแนะนำเลยบอกว่าให้เลิกดีกว่าให้ไปทำในสถานประกอบพยาบาลหรือว่าแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปทำในที่ที่มันถูกต้องดีกว่าเพราะมันเกิดอะไรขึ้นมามันจะได้ช่วยรักษาได้ทันนะครับ โอเคเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือค่าฉีดแค่ร้อยสองร้อยสามร้อยก็เต็มที่เป็นต้าเคมี
ค่าแรงเรา
ใช่ครับ
ต่อเดือนหกหมื่น
แล้วค่ายา
ไม่ครับทั้งหมดเลยที่เคยทำมาครับเพราะของคุณกระแตก็คือสี่หมื่น
รายรายหนึ่งสี่หมื่นแล้วค่ายาเท่าไหร่
ค่ายา
รวมยาแล้วเท่าไหร่
อันนี้เดี๋ยวต้องมันมีสั่งจากอินเทอร์เน็ต
นี่นะครับก็โดนไปสามข้อหานะครับ
ครับ
ครับ
ก็คือประกอบกิจการและสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับจำคุกไม่เกินสามปีไม่มีใบประกอบวิชาเวชกรรมโดยไม่ได้ขึ้นทะเบียนและได้รับอนุญาตนะครับมีโทษจำคุกสามปีกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ อันตรายสาหัสนะครับจำคุกไม่เกินสามปีนี่ครับแล้วก็วันนี้ก็พาไป ที่สถานที่เกิดเหตุก็คือคอนโดนะครับที่ลาดพร้าวซอยหนึ่งแยกสองนะครับอยู่เขตจตุจักรอยู่ชั้นหกนะครับ ดับเบิลยู พี คอนโดมิเนียมซึ่งทางด้านของ หมอป๊อปก็พาผู้สื่อข่าวพาตำรวจไปนะครับบอกว่านี่ฮะก็กระแตนอนตรงนี้แล้วก็ฉีดสารฟิลเลอร์ให้พอเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นไปเดินไปส่องกระจกที่ห้องน้ำประมาณสักสิบนาทีจู่ๆก็เกิดอาการชักเกร็ง
อืม
หายใจไม่ออกผมก็ขับรถส่งที่โรงพยาบาลลาดพร้าวแล้วก็กลับมาที่ห้องอีกครั้งหนึ่งเอาเข็มฉีดยาเอาสารฟิลเลอร์ไปทิ้งในถังขยะห่างจากคอนโดประมาณสักสองร้อยเมตรรู้สึกเสียใจมากพอเห็นข่าวนะครับเครียด
อืม ครับ
แล้วก็ มามอบตัว นะครับแล้วก็นักข่าวก็ถามนะว่าเอาสารเนี่ยมาจากไหนแกบอกว่าเอาสารนี้มาจากการสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ต
อืม
นะฮะเพราะก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่า นายธนัทเนี่ยได้ทำเรื่องนี้คู่กับพริตตี้อีกคนหนึ่งชื่อน้องโบกี้
ครับ
นะฮะเหมือนทำคู่กัน
ครับ
นะฮะน้องโบกี้เป็นคนเอาสารมา
อืม
นะฮะแต่ตอนที่พาไปทำแผนเนี่ยนะครับ คุณธนัทบอกว่าเป็นคนซื้อมาจากอินเทอร์เน็ต อันนี้ตำรวจก็ต้องสอบสวนไปนะฮะ
อืม
นี่ในภาพเป็นภาพที่ คุณธนัทเนี่ย กราบคุณพ่อคุณแม่ของคุณกระแตนะฮะ
ในขณะเดียวกันคุณกระแตวันนี้นะฮะนายแพทย์สุวินัยบุษราคำวงศ์นะครับแพทย์ที่ดูแลอาการของน้องเขานะครับก็บอกว่าตอนเช้าเนี่ยนะครับคืออาการยังทรงอยู่ตอนเช้าได้ทำได้ใช้วิธีฝังเข็มเข้าช่วยนะฮะ
ครับ
อืม
ฝังเข็มที่มือเพื่อกระตุ้นความรู้สึกแต่ ไม่มีการตอบสนองนะฮะทางทีมแพทย์ใช้วิธีการรมควันที่เท้าอีกทางหนึ่งนะรมควัน
ครับ
ปรากฏว่า คุณกระแตตอบสนองได้นิดหน่อยด้วยการเคลื่อนไหวที่นิ้วเท้าบ้าง
อื
นะฮะแต่โดยรวมเนี่ยก็ยัง
ม
ไม่รู้สึกตัวนะครับก็ต้องลุ้นให้เร็ววันที่สุดให้รู้สึกตัวเพราะถ้าเกิดนอนแบบนี้ยิ่งนอนไม่ได้สตินานเท่าไหร่นั้นก็ยิ่งแย่
อืม
ยิ่งแย่ลงนะฮะคือถ้าจะฟื้นคือสติต้องรีบฟื้น
ครับ
ถ้าฟื้นไม่ได้ยิ่งนานเนี่ยยิ่งมีโอกาสเป็นเจ้าหญิงนิทราสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นหมอก็ยังตอบไม่ได้นะครับว่าคุณกระแตจะมีโอกาสหายกลับมาเป็นปกติหรือไม่เพราะว่า
อืม
ขาดออกซิเจนไปเลี้ยงสมองเนี่ยนานกว่าสิบนาที
อือหือ
อืม
นี่นะฮะ
ก็
น่าเป็นห่วง
น่าเป็นห่วงครับ
ครับ
น่าเป็นห่วงจริงๆนะฮะ
น่าเป็นห่วง นะฮะ แล้วก็วันนี้นะครับตำรวจของสน.ดินแดงนะครับได้มีการล่อซื้อจับกลุ่ม
ครับ
คล้ายๆกับหมออีกคนหนึ่งแต่คนนี้เป็นหมอนวด
หมอนวด
เป็นหมอนวดนะฮะชื่อนางลลิตา หรือว่า วองลลิตานะฮะ
เออ
ลลิตาวงหรือวองลลิตาเป็นชาวกัมพูชาคนนี้เนี่ยเขาอ้างตัวว่าเขาเป็นคล้ายๆกับหมอนวดรักษาโรคต่างๆและวิธีการรักษาของเขาเราเคยคุ้นคุ้นๆกันมาบ้างก็คือจะใช้วิธีการนวดแล้วก็ใช้หินร้อน
อืม
อืม
นะหินที่ไปอังไฟเนี่ย
อืมอืม อืม
มาให้คนที่ปวดเมื่อยตามร่างกายเนี่ยนอนทับบ้างหรือบางทีเอาเท้าเขาเนี่ยไปเหยียบที่หินแล้วก็มาเหยียบที่ตัวของคนที่มาให้นวดบ้าง
อืม ครับ
นะฮะตำรวจวันนี้ใช้วิธีการล่อซื้อแล้วก็ไปจับมานะครับที่จับเพราะอะไรฮะที่จับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ เขาไปแจ้งความไว้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่า ลูกสาวของเขาอายุ ยี่สิบสอง เป็นบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งคณะครุศาสตร์สาขาการศึกษาปฐมวัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจบมาแล้วนะฮะเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแล้วก็เป็นครูสอนนักเรียนอนุบาลที่โรงเรียนนานาชาติ Early Learning Center แถวซอยทองหล่อ สิบสาม ก็เคยไป นวดกับคุณหมอคนนี้ปรากฏว่าพอนวดเสร็จแล้วเสียชีวิต
อืม
โอ้ย
โอ้
เสียชีวิตตอนนั้นหมอลงความเห็นว่าแพทย์นิติเวชรามาลงความเห็นว่าเสียชีวิตเพราะหัวใจล้มเหลวนะฮะคุณพ่อเขาเลยไปร้องกับกระทรวงสาธารณสุขร้องกับตำรวจสน.ดินแดงแล้วก็มาถึงการล่อซื้อนะฮะ
ครับ
นางลิตาคนนี้เนี่ยก็เป็นคนที่ ก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงเพราะว่าเคยมีรายการโทรทัศน์ไปถ่ายทำวิธีการนวดรักษาของเขา
เออ
อืม
อย่างที่บอกไปนะฮะวิธีการนวดใช้หินร้อนๆมาประคบตัวบ้างนอนทับหินบ้างเอายามาทาตัวบ้างตอนนั้นที่น้องคนนั้นตายเนี่ยนะครับ
โอ้โห
เขาบอกว่า เขาก็นวด ให้น้องเขาทานยาที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ
อ๋อ
ทานยาแล้วก็ทายาตามร่างกายเสร็จแล้วก็เอาเท้าไปเหยียบก้อนหินที่ร้อนแล้วก็มาเหยียบบนร่างกายของน้องคนนี้สลับกับการให้น้องคนนี้ไปนอนทับบนก้อนหินที่ร้อนที่สุดแล้วน้องเขาก็เสียชีวิต
อืม ครับ
อืมไอ้ตรงทานยานั่นแหละ
เออ
สงสัยนะ
มันมีทานยาด้วยสิใช่ไหมฮะ
มันมีทานยาด้วย
โอ้โห
คือถ้าทายาอย่างเดียวไม่น่าจะเสียชีวิตแต่ถ้า
เออ
เออ
ทานไปด้วยเนี่ยโอ้โหอันตราย
ทานอะไรใช่ไหมฮะ
เออ
อืม
ทานอะไรไอ้ไอ้ประเภทที่เอาอุ้งเท้าไปอังแล้วมามา มาเหยียบมาอะไรเนี่ยเคยมีนะ
ครับ
เคยมีเคยมี
ใช่ไหม
ครับ
โอ้โห นี่แหละเอาละอ่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับเชิญครับ
ครับ